กำลังเตรียมเครื่องขิงหมี่นะครับทุกคน นี่ครับได้แล้วครับ ต้นหอมขิงบะหมี่ครับ ก่อนอื่นนะครับ ขิงแผ่นนะครับ มาทอดก่อนนะครับ บะหมี่ฮ่องกงครับที่ลวกแล้วนะครับ มาทอดให้กรอบครับ นี่ครับเครื่องก็มาใส่รวมกับหอมแดงนะครับ แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ทอดครับทุกคนมาผัดกันครับ เครื่องที่เราเตรียมนะทุกคนผัดให้หอมนะครับ น้ำซุปครับ กุ้งมังกรที่ใส่ครับ ทุกคนดูเนื้อพริกไทยครับ ชูรสครับ น้ำตาลครับ น้ำมันหอยครับ คนอร์ครับ พอรสชาติได้แล้วนะครับ ต้นหอมครับใส่ลงไปครับ แป้งมันฮ่องกงครับ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยเหล้าจีนครับ เสร็จแล้วเราไปตักใส่หมี่กรอบที่เราเตรียมใส่จานไว้ครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับทุกคน กุ้งมังกรผัดขิงหมี่กรอบครับ ขอบคุณครับ